นี่กินอีปูบ่ กินบ่ เป็นหยัง อุ้ยไปเอาน้องมาเฮ็ดดีๆดูน่ะน้องนอนอยู่พุ่นไปเอาน้องมา เร็วๆ ไปเอาน้องมา เร็วๆลูกไปเอาน้องมา ลูกจ๋าจะบอกยากไป
นี่กินปูวะ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
กินปูก็แม่จ๋าวะ
มากินข้าวนำกันจ้า
โอ้ย
อีปูเหลือแต่ จากได้เน่พุ่นละ
สวัสดีนะครับพี่น้อง
อีปูน้าตาหน่อย
ปึ๊บ
ปูน้าตาหน่อยเด้นี่ เบิ่งเอาโลด
ปาดหนาวคักเนาะบ้านเนาะ
หนาวพี่น้องจ้าน้ำก็อาบบ่ได้ดอกหนาว
ขนาดผัดปลากระป๋อง ผัดเอง
เห็นคะน้าอ่อนๆอยากกิน
อืม
ลม ได้ยินเสียงลมบ่
ใช่ครับ
ตาหน่อยพัดเด้เนี่ย มันบอกคะน้าอ่อนๆเพิ่นดกเพิ่นอัน ตัดมาใหม่ๆ
อือหือ
มื้อนี้มีตลาดนัดในบ้านนะ อือ
ได้ซื้อหยังตีแม่
จ้าก็เลยซื้อผักสองกำ จ้า
จ้า อืม
อืม อืมเอาเรื่องมื้อรุ่นเคยไปซื้อคะน้านำเลานี่ล่ะ
แม่
เนาะ
อืมอืม
อัน คะน้าเรามีแต่อ่อนๆเราตัดให้ใหม่ๆเลยเด้ ซื้อมาบ่มีหยัง นี่ก็ผัดผักกิน อืม อย่าไปเทเล่น
ได้เลย เดี๋ยวพ่อเก็บหรอก อุ้ยผัดหน้าแซ่บนะแม่เนาะ
จ้า มันแม่ถึงว่าเก็บมาใหม่ๆมันแซ่บไงถึงอยากให้พ่อผัด ถ้าเราค้างไว้แล้วมันสิแข็งบ่ว่าอิหยังก็ช่าง เก็บมาแล้วต้องคือต้องเฮ็ดกินเลยถ้าเอาไว้ค้างมื้อแข็ง โอ้ กินบ่ยากกินยากยาก คะน้า กรอบดีบ่พ่อ
อืม
กรอบกรุบๆเลยล่ะพ่อว่า
ที่แรกขออาจจะผัดผักบุ้ง แค่ว่าไปเจออยู่ ตลาดนัดบ้านเฮา เราเลยก็ซื้อมา
ของบ้านๆเฮาน่ะ
ได้หลายคนเนี่ยกำละสิบบาทได้ไหมฮะ
อืม เพิ่นใส่ขี้ฝุ่นเด้พี่น้อง
อืม ยอด
อืม ขนาดเรือนเรานี่ ยังหนาวเนาะ
อืม
เรือนแม่ยายนวลสิบ่หนาวปะโถ่เด้อน่ะ เนาะ เรือนป้านวลเลาบ่มีฝ้าเดะ หนาวแหล้ว เนาะ
เฮียนเฮาถ้าบ่เปิดพัดลมน่ะพอดีเนาะแม่นะ
แต่ว่าคันบ่เปิดเปิดเปิดหันไปทางอื่นมัน ถ้าบ่เปิดมันหายใจบ่ออกแหมพี่น้อง
มันติดพัดลม
หึ ถ้าบ่
ผู้ระบายอากาศ
อืมถ้าบ่เปิดพัดลมน่ะเปิดเปิดแต่ว่าหันไปทางอื่นบ่ต้องหันมาใส่เจ้าของ หันมาใส่เจ้าของมันหนาว เมื่อคืนนี้เพชรบัน หนาว
อืม ผัดหมี่อร่อยว่ะ
หืม
อืม
ให้กระต่ายกินนะ เฮ็ดแนวกินแล้วให้กระต่ายกินนะเพิ่นว่า
จะผ่านนะ
เฮ็ดให้นะ
อืม
เฮ็ดหยังกินล่ะ เฮ็ดหยังให้กระต่ายกิน
พาไป
รู้จักเล่นคนเดียวนี่รู้จักเล่นแบบ เล่น เว้านั่นเว้านี่แหม
ไปไป
ใส่ก็บ่ถูกทาง อืม
อืมอร่อยมาก
เอาเข้าอีกบ่เฮ้ย
อืม
ไม่แซ่บ
อืมให้กินเนาะ
คนพยายามมัน
กินเลยกินให้หมด เดี๋ยวอีก
ยายอีกก็ไว้กิน
ไว้ให้ป้อนเล่นลูก
นี่เนี่ยกินไปตัวนึงคุณได้พี่น้อง
แล้วก็ให้
ให้หลาน
หลาน
กินข้าวตะเวนที่พานี่นี่นอนมื้อนั้น มื้อนั้น มื้อนั้น เพชรนึกว่าแต่มันมันดึกแล้ว เพชรชวนตาหน่อยมากินข้าวมื้อที่เพิ่นเครียด
อืมพอ
พอแล้ว มื้อฮะ มื้อที่เพิ่นเครียดน่ะเพชรชวนเพิ่นมากินข้าว ก็ก็นั่นนะเพชรว่าแต่มันดึกแล้ว บัดใดมันหกโมงครึ่งมันหกโมงสิบนาที เครียดว่าเมียชวนมากินข้าวตะเวน เพชรก็บ่ได้เบิ่งนาฬิกาเนาะเพชรเห็นมันมืดเพชรก็
มันมืดเร็ว
อืม
ย่ำคำมันมืดเร็วนี่เห็นบ่
ยามหนาวมันมืดเร็ว
เห็นบ่ ใช่ป่ะหกโมงแล้ว
เอา บ่ทันได้ทุ่มซ้ำ
<laughs> เออ
นั่นล่ะเพชรก็ย้านลูกหิวนอนเพชรก็เลยชวนมากินข้าวเพิ่นก็เลยเครียด เพิ่นก็เลยบ่กิน บ่กินก็บ่กินวะ
พี่น้องแล้วคนถามว่า
มึงแม่
ตาหน่อยเคยเครียดเป็นบ่ เครียดง่ายบ่ สุดๆเนาะ ถามแม่ป่ะ อืมตาหน่อยจะบ่ตอบไหม ถามแพ้ว่าไหม
เครียด เครียดที่หนึ่ง
อืมไปกินกับแม่จ๋า
ถอย ถอยถอยอย่าเล่น
เนี่ยไปปิดกล้อง
ไปปิดกล้องไปไป